ไอ้มังสุรเดช กูเห็นมึงนั่งเงียบอยู่คนเดียว มึงมีความคิดเห็นเป็นประการใดกันบ้างวะ
ขอเดชะองค์พ่อปู่มินทา ที่เคยมีเกียรติศักดิ์ เป็นเจ้าสงครามแห่งสนามรบ มือหนึ่งถือดาบ อีกมือหนึ่งกำทวน ยืนเหยียบย่ำอยู่บนกองภูเขากระดูกในทะเลเลือด มองดูความตายและน้ำตา โดยไม่หวั่น แต่บัดเดี๋ยวนี้ ทรงชราภาพลง คิดคุกเข่าก้มหัวกับไอ้เด็กเมื่อวานซืน เก้าหม่อมชั้นมังสุรเดชเห็นมีบางควรพุทธเจ้าค่ะ
สุรเดชไอ้ปากชั่ว
ใจเย็นๆก่อนเพคะ
นี่ครับพอปู่ลงโทษในมังสุรเดช
ไอ้มัสลุ
คนจ้องกันมองเลยครับ
มึงมังสุรศรี จงเล่นตอบสุรสารตากับคุณอินทวดี รีบไปรีบมา ส่วนมึง ไอ้มัสลุ เล่นนำพระฉายาและของหลานสาวกูที่ดาวันพร้อมสุภราสาตา กลับบ้านมังกรเล เล่มัง สุรเดช จำคำกูไว้นะ7 วันให้กูมีทายาทตามวันไหนให้กูปะหน้าไปเด็ดขาด จำใส่กระโหลกของมึงไว้ด้วย
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะพ่อปู่
ตัวมึงเปรียบเสมือนกับหัวถูกข้อเท้ากูถ้ากูไม่เท้าไม่กลับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ก็อย่าจำ
ทุกท่านใช่ไหมคะ
ชมการแสดงกันเรื่อยๆครับพอปู่ไม่พอใจครับเดินหันหลังเข้าหลังลงลิเกไปเลยครับ
ให้ตายสิวะ
เอาเลยครับ
ไอ้เข้ามินทา กล้าตบหน้ากูมังสุรเดช ลิเกด้วยกันเนี่ยฉันไม่อายหรอก
เอาแล้วอายใคร
แต่ฉันอายคนดู
โอ้โหไอ้ลิเกหน้าบาง
เฮ้ย มึงรับคำสั่งจากกู มึงจงเรียกบอสารถึงไม่ได้ดีเล่าดิ บอกว่าอยากจะได้ตัวที่ราวันแล้วก็ให้เอาหม้อไม้แขวนคอมาไป
รีบไป
นั่งเฉยๆ ไม่ต้องทุบติ๊บนินทากัน ที่ฉันทำแบบนี้จะบอกให้ก็ได้ทำเพื่ออะไร ที่ฉันทำแบบนี้ เพื่อต้องการให้พวกพระเอกมันฆ่ากัน แล้วคอยดู ถ้าพวกพระเอกมันฆ่ากันแล้วก็ แล้วมันตายหมดทั้งโรงแล้วก็เหลือแต่ตัวโกงอย่างฉันเนี่ยพวกแก
ครับ
จะรักใคร
นี่ครับวิงวอน
นี่ครับ